สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Melo Top Up ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง UID ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย @melotopup นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย 100% ต้อง Melo Top Up นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับสำหรับใครที่อยากจะดูอุ้มเมอร์เล่นแบบสดหรือว่าเล่นกับอุ้มเมอร์สามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook สตรีมทุกวันเวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อย่าลืมมาทักทายกันนะครับ เดี๋ยวรออยู่ที่เฟซเด้อสวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเพื่อนๆไต่แรงโซโล่นะครับประจำซีซั่น 24 กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นสายเดินเกมกันอีกแล้วนะครับผมมาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะเทคนิคการโดดนะครับเราจะไม่โดดต้นเครื่องหรือว่ากลางเมืองครับเพราะว่าคนลงเยอะนั่นเองครับแนะนำว่าให้โดดท้ายๆเครื่องนะครับหรือว่าขอบ map นะครับทุกคนเนี่ย โอเคเกมนี้โดดไหนดีแล้วเนี่ย ผมรู้แล้วผมจะไปไหนนะฮะผมจะไปสวนยางายามิใช่ป่าวะสวนงายางามินี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหรือว่าจะเป็นเกาะแก้วนะครับในเกาะสวรรค์เก่าแต่นี่มันเป็นเกาะสวรรค์ใหม่ทุกคนช่างมันเถอะนะครับ ไปกันเลย let's go อุ้ยคนบนเครื่อง17คนฮะโห คนไปเยอะแน่เลยว่ะทุกคนชิบหายแล้วว่ะ ส่วนไอเทมเสริมที่ผมออกมาในเกมนี้นะครับอันแรกก็คือเจ้าตัวตาล่าสังหารครับอันที่2ก็คือเจ้าตัวเครื่องตรวจจับครับตาล่าสังหารนะครับเมื่อเราเปิดคิวแรกนะครับของที่มัน drop ออกจากศพนะครับก็จะมีแต่ของดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะไอวอลนะครับส่วนเจ้าตัวเครื่องตรวจจับนะครับก็จะเปิดตำแหน่งของศัตรูนะครับเวลาเราโดดนั่นเองครับผม ว้าวโอ้สองตัวว่ะทุกคนนิวหูด้านหน้าผมเลย เอาว่าผมแต่งตัวสไตล์แลมโบ้ด้วยนะทุกคนนะแลมโบ้เวฟอะทุกคนรู้จักเปล่าทีวีวอนะครับน่าจะรู้จักกันแหละ โคตรดังนะฮะโอ้โหชิบหายแล้วทุกคนได้บวกต้นเกมแน่นอนนะนี่ โอ้โหอุตส่าห์ผมหลีกเลี่ยงแล้วว่ะมันมีตัวว่ะอย่างนี้คือต้องใส่ครับทุกคนหาปืนเลยหาปืนเลยอุ้ยได้ค่ะได้ค่ะสวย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 อุ้ยฟาร์มัสร้านนี้หมดวะ <laughs> ไม่ได้ skill อุ้ยกดโคโน่กดโคโน่เหรอเพื่อนมาดิมาดิกดโคโน่สวนมาดิไปหนึ่งคิวแตกอุ้ยเจอกอซ่าทุกคนต้องเล่นกอซ่าครับเกมนี้ฮะกอซ่ามันแรง ทุกคนครับเราต้องระวังนะครับเพราะว่าตอนลงเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับดังนั้นเราก็ฟาร์ม safe ๆก่อนนะครับพยายามแบบว่าเดินขอบขอบบ้านนะครับ ผมเสียวอีกตัวนึงว่ะเสียวของมาหล่อยเรานะครับไม่ใช่อะไร เผื่อมันมาหล่อยจริงเว้ยตัวเนี้ย กลัวเขาแบบว่าจ้าเอ๋ฮันแน่วัยรุ่นทำไรเนี่ย skill ที่ผมออกมาในเกมนี้นะครับ skill แรกก็คือเจ้าตัวเคลลี่ครับ skill ที่2ก็คือเจ้าตัวแม็กซิมครับ skill ที่3ก็คือเจ้าตัวฮายาโตะครับ skill ที่4ก็คือเจ้าตัวโคโน่นั่นเองครับผมประมาณนั้นเลยนะ ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับระหว่างที่เราฟาร์มก็สังเกตดูคนด้วยนะครับเผื่อว่ามีคนมาหล่อยเรานะฮะ มันอาจจะมีตัวนะครับทุกคนฮะเช่นเราโดดลงมามันก็มี2ตัวนะครับมันน่าจะมีตัวเลยครับแถวนี้ครับต้องระวังนะ ไปครับเดินเกมมันต่อฮะ อุ้ยด้านหน้าผมมีตัวสวัสดีแม่สาวน้อยมาดิ ไอวอลไปก่อนนะอุ้ยไอวอลไม่ติดไอวอลดีเลย ผมดันเลยดีกว่าวะ มีระเบิดนี่ฮะ ปาระเบิดใส่เลยครับตรงนี้ครับ มา ไปหนึ่งดอกอุ้ยขอดันมาครับต้องจู้หลกเดี่ยมครับ มาดิเพื่อนมาดิอุ้ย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 ยูซี่ผมอยู่ไหนมาดิมาดิเรียบร้อยแตกอุ้ยคนนี้ตึงด้วยครับ คนนี้น่าจะประมาณแดงๆขึ้นครับ เรียบร้อยแตกผมบอกเลย พันยาครับพันยาก่อน อุ้ยมีตัวมามีตัวมาทุกคนด้านหลังผมอุ้ยต้องจุกแล้วครับนี่นะครับทุกคน เราต้องฟังเสียงดีๆครับต้องมีหูฟังที่ดีครับจุกไปเลยครับ เอ้า ทำไมขี่รถเดี๋ยวขี่รถชนผมวะนี่ เอ้า ขี่รถไปไหนเพื่อนเอาถอย เฮ้ย เอาถอยเฉย เฮ้ยเอาทำไมเขาถอยอ่ะ งงหรือว่าน้องเขารู้จักผมเลยอยากให้ผมได้คลิป ใช่ป่าวะ ถ้าใช่น้องนะครับก็ลองคอมเมนต์หน่อยนะฮะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้ผมมั่วไปก่อน <laughs> โอเคครับไปฟาร์มศพก่อนครับ ต้องบอกเลยนะครับเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราต้องสังเกตดูคนดีๆนะครับเช่นช็อตเมื่อกี้เนี่ยเห็นปะผมเดินมาก็เจอคนเลยนะทุกคนนะมันอันตรายนะ เพราะว่าเราอาจจะแรงตกได้เว้ยทุกคน แล้วก็ต้องฟังเสียงดีๆครับ เราจำเอาไว้เลยนะครับเวลาเราฟาร์มเนี่ยมันจะมีคนอยู่เมืองกับเรานะครับประมาณ 2-3 คนเนี่ยมันอาจจะมีแบบว่าตัวแอบแฝงอยู่นะทุกคนนะแบบเนียนๆนะทุกคนสายแคมป์เนี่ย เผื่อเรามาแล้วเราไม่เห็นตอนแรกเว้ยฟาร์มอยู่ดีๆโผล่มาจ้าเอ๋ฮันเนี่ยเฉยเลย โอเคทุกคน แลกเกาะกับ ice wall นะครับสไตล์เดิมเพิ่มเติมโอโจ้ด้วยครับ อุ้ยเจออัพเกาะทุกคนเราต้องอัพเกาะเลยนะครับผมแนะนำเลยต้องเป็นเกาะ4เท่านั้นบอกเลยว่าเกาะ4ต้องมาครับทุกคนเงี้ยเวลาเล่นโซโล่เนี่ยผมแนะนำตลอดนะครับว่าควรเป็นเกาะ4นะครับเวลาเราเจอระเบิดเนี่ยเราจะได้ไม่ตายนะครับทุกคนเงี้ย หลังจากที่เราฟาร์มของเสร็จครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินเกมครับทุกคนครับไปครับลุยกันเลยฮะ Let's go bro Let's go bro มาครับทุกคนครับหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จเราก็เดินเกมกันเลยนะครับทุกคนนะได้เวลาเดินเกมนะครับต้องบอกก่อนนะครับเราต้องฟาร์มให้มันฟูๆนะครับมีก่อนนะครับมี ice wall มีปืนอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าฟูแล้วนะผมก็แนะนำว่าสักประมาณก่อ3ขึ้นแล้วกันนะครับเริ่มเดินเกมนะประมาณนั้นเลยครับแล้วก็ต้องมี ice wall เยอะๆด้วยนะครับประมาณ5ก้อนขึ้นกำลังดีแต่ผมมี3ก้อนนะทุกคนอุ้ยมีคนขี่รถด้วย เพราะว่าในการเดินเกมนะครับผมบอกเลยว่า ice wall นี่จำเป็นมากๆครับทุกคนเนี้ย สำคัญจัดอ่ะโหขี่รถไปด้านหน้าเอาไงดีวะ อยากไปแลก ice wall มากเลยครับ แต่แลกไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมไปเดินเกมกันก่อนแล้วกันครับไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวตุยเอา ผมเสี่ยวเขาขี่รถมาชนผมอ่ะมิชาแน่เลย ไม่ได้เอาตัวลอล่ามาด้วยนะครับ โอ้โห เกมนี้คนเล่นมิชาเยอะเหมือนกันทุกคนดูดิ อ๋อคนนี้ทำไมขี่รถช้าๆ ทำอะไรเอ่ย ไม่เปิดดีกว่าครับตอนแรกว่าจะเปิดแล้ว ใจแข็งไว้ก่อนไม่อยากเปิดครับ เวลาเราเดินนะผมไม่แนะนำให้เดินโล่งๆแบบผมนะครับเพราะว่ามันอาจจะตุยได้นะเวลาเราจะเดินโล่งๆเนี่ยเราควรที่จะมี ice wall นะครับประมาณนี้นะครับเราถึงจะเดินได้นะแต่ถ้าใครไม่มี ice wall นะครับหรือว่า ice wall น้อยก็แบบว่าเดินก่อบ้านแล้วกันนะทุกคนนะมันจะช่วย save เรานะครับ ต้องบอกเลยว่าเทคนิคเนี่ยเป็นเทคนิคที่สตรีมเมอร์หลายๆคนเล่นกันครับเป็นเทคนิคแบบว่าสายเดินเกมอ่ะ สำหรับคนที่ไม่แคมป์กันเนาะเขาก็จะเดินเกมประมาณนี้นะครับทุกคนครับโอ้โห red zone ลงตรงนี้ว่ะชิบหายแล้ว ผมต้องไปหาที่นั่งแคมป์ก่อนแล้วครับทุกคนครับถ้าผมไม่หาหนีผมตุยแน่นอน ไม่ได้ตุยคนนะตุย red zone แน่เลยไปครับไปหาที่แคมป์กันก่อนนะอุ้ยเดี๋ยวตุยจริงนะเนี่ยเอาจริง ไปแล้วไปแล้วเด้อบอยู่โรเด้อ เดี๋ยวแคมป์ตรงนี้แล้วกันครับทุกคนเนี่ยแคมป์หลบ red zone เฉยๆนะครับเดี๋ยวเราก็เดินเกมกันต่อครับ ไปครับทุกคนครับได้เวลาเดินเกมกันต่อครับวัยรุ่นสเวดากองอย่างเราครับอุ้ยอะไรอะอะไรทะลุวะ คนหรือเปล่าวะอ๋อไม้เบสบอล คนหรือเปล่าไม่น่าจะใช่ทุกคนอุ้ย มีคนขี่รถนี่ว่า เก็บ airdrop ซัดด้วยเก็บ airdrop ซัดด้วยเอาไงดีวะ ผมว่าผมต้องปล่อย แวง ไปวางก่อนละกันอุ้ยด้านหน้ามีตัว โอ้ยอย่าฆ่าจังวะ อย่าฆ่ามากเลยอะทุกคนแต่ทำไม่ได้นะครับ ไปก่อนแล้วกัน ถ้ามันโล่งเกินไปนะครับผมก็จะไม่เสี่ยงนะครับเพราะว่า ice wall มันน้อยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าสายเดินเกมกับสายบูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันครับสายบูก็คือกล้าเล่นใส่สุดประมาณนี้นะครับแต่สายเดินเกมเนี่ยเราอาจจะแบบว่าใช้ IQ ในการเล่นนิดนึงนะฮะหรือว่าแบบ genius นิดนึงอ่ะประมาณนั้นนะครับทุกคนเนี้ย สายกลนิดนึงอินเตอร์เกินอุ้มเมืองอินเตอร์เกิน อุ้ยมีตัวด้านหน้าผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวโค้ดแล้วหรอเพื่อนเจอระเบิดปะล่ะเอาหนีเอาถอย เอาหาย ตัวนี้ถอยเฉยฮัลโหล เอาวิ่งไปแล้วทุกคน เอาไปไหนเอาด้านล่างก็มีชิบหายแล้วผมไม่เสี่ยงดีกว่า เยอะเกินครับตรงนี้เยอะจัด และใครมันไม่บีบแต่แถวนี้วะทุกคน <laughs> ด้านล่างก็มีครับด้านบนก็มาครับทุกคนครับครบเครื่องจริงๆครับตรงนี้ครับ ครบเครื่องเรื่องต้มยำอุ้ยมีโดรนด้วย ขอยิงทิ้งได้ป่ะนี่เอาโดรนอยู่ไหนอะเอาโดรนหาย ไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้ยิงทิ้งเลย กว่าจะแตกเป้าสะบัดไปสะบัดมาอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยเขายังอยู่ตรงหินเลยนะครับทุกคนเนี้ย ผมดักยิงดีกว่าว่ะ เฮ้ยเขาวิ่งแล้วว่ะทุกคน ต้องเปิดเลยครับตรงนี้ครับอุ้ยกอซ่าอย่างแรงบอกเลยมาดิโหไอ้วออีกแล้วไอ้วอไวเหลือเกินพ่อหนุ่มคนนี้ ว่าแต่ทำไมตัวด้านล่างเขาไม่ยิงช่วยผมวะพันธมิตรกันจริงบุนี่ โอ้โห โหสโมกไปแล้วอะทุกคน โอ้โหยิงไม่ทันแล้วครับแบบนี้ต้องปล่อยฮะด้านล่างไม่ช่วยเว้ยเดี๋ยวผมต้องจูไปเล่นอีกฝั่งก่อนเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ขอบวงนะมันจะเล่นยากนะครับ มีตัวด้านล่างนะครับเราก็จูเข้ามาฝั่งนี้นะฮะหลีกเลี่ยงไปก่อนเนี่ยถ้าเหลี่ยมไหนศัตรูได้เปรียบก็จุกมาถอยก่อนก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยไม่ต้องไปเสี่ยงเดินไปยัดกับเขานะ ทุกคนดูวงดิบีบไปใกล้จัดนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมไปแลก ice wall ก่อนไม่มี ice wall เลยทุกคน ice wall ผมมีนิดเดียวเองนะ ไม่ใช่อะไรเว้ยเพราะว่าผมยังไม่แลก ice wall เลยนะครับตอนนี้ครับ มันเหลืออีกหนึ่งชุดไงที่ผมยังไม่แลกนะครับก็คือ3ก้อนนั่นเองเนาะ โอ้โห ice wall เต็มเลยว่ะ <laughs> ผมไม่ไปดีกว่าลาก่อนนะ ice wall เพื่อนเราไม่แลกนายนะ ice wall ไปก่อนแล้วเพื่อนเจอกันใหม่ชาติที่ต้องการ <laughs> โอ้โหคนใส่บ้านฟาร์มอย่างเต็มอ่ะทุกคนผมไม่เสี่ยงดีกว่าว่ะถ้าผมไปแลกผมว่าผมมีสิทธิ์ตุยแน่เลยอ่ะทุกคน สายเดินเกมนะครับเราต้องมองอันดับเป็นเรื่องสำคัญครับแล้วก็เรื่องคิวมาตามครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมดักฆ่าคนตรงนี้แล้วกันนะครับไม่รีบครับไม่รีบอุ้ยฝั่งนี้ใส่กันฝั่งเขื่อนก็มีทุกคน อุ้ยหลายทางเลยนะครับตรงนี้ครับ ฝั่งเขื่อนตรงไหนละยิงกันบ้านฟาร์มก็มี อุ้ยหลายทางเว้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมาดิมาดิมาดิอุ้ยหัวแตกโคตรเวอร์ไฮไลท์ ไฮไลท์ไฮโลเลยเมื่อกี้เอาว่า3 kill เลยครับทุกคนครับ แต่วงมันก็บีบหนีเราตลอดเลยเนาะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วหรอวิ่งมาแล้วหรอเพื่อนอุ้ยจะตาย จะตายนั่นเอาเสียชีวิตใช่ป่าวะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยมีตัวด้านบนอ้าวตัวด้านบนหลอยผมแน่เลย เพราะว่าคิวขึ้นเมื่อกี้อ่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ะ ดูดิตัวด้านบนอยู่ไหน อ้าววิ่งเหรอเพื่อนวิ่งเหรอเพื่อน รอยิงครับเอาเฮ้ย เม็ดเดียวว่าแต่ไอวอใครตรงนี้ ไอวอใครเอ่ยไอวอใครเอ่ย อุ้ยมีตัวด้านหน้าสวัสดีแม่สาวน้อยมาดิโหไอวอไว scope ค้างไปหนึ่งโอ้โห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  เอาเรื่องจังหวะทุกคน ผมว่ามาเล่นระเบิดเนี่ยเลยว่ะผมจุกดีกว่านั่นไงพูดยังไม่ขาดครับปาระเบิดมาแล้วโอ้โหเกือบดีนะครับที่เราก่อสีครับนี่แหละครับผมแนะนำเลยว่าโซโล่ควรก่อสีจริงๆครับระเบิดมันเล่นเยอะเว้ยไม่ใช่อะไรผมลองมาเล่นแล้วซีซั่นนี้ผมแนะนำเลย โอ้โห M4 ด้วยอะทุกคนอันตรายเกิน มา มีเหมือนกันเหรอว่าระเบิดโอ้โหมาไม่ยังว่ะต้องกลางโคโน่ครับอ้าวโดนนะเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ อุ้ยมีตัวเข้าหลังทุกคนเอายิงมันเพื่อนยิงมันเอออย่างนั้นละเพื่อนสวยสวย อุ้ยปืนพันมาเหรอ พันมาเม็ดเดียวเลยนั่นน่ะ เอาจริง ไปไหนแล้วทุกคน เขาไปไหนแล้วอ่ะ เอาหายทำไมไม่โผล่มาวะผมตั้งถอยหลังไปก่อนครับ เอ้า แล้วตัวเมื่อกี้อ่ะไปไหนวะ เมื่อกี้เขายิงมาฝั่งนู้นเอ้าหาย เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าไปไหนช่างเถอะอุ้ยด้านหน้ามีสวัสดีเพื่อนสไนหรอสไนหรอมาดิโอ้โห กอซ่าจ่อโคตรแรง ผมบอกแล้วว่ากอซ่าปืนโกงนะครับทุกคนครับควรจะเล่น ว่าแต่ตัวด้านหลังนี่คือหายเลยนะครับทุกคนครับไม่เห็นเลยอ่ะ ไปครับเดี๋ยวผมจุกลงก่อนครับ ต้องเข้าวงก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยด้านหลัง โอ้โหหลายทางเกิน โอ้นี่ไงไอตัวนี้ ไอตัวที่มันยิงช่วยเราเมื่อกี้โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนเนี่ย บวกเท่าไหร่วะเนี่ยดูก่อนนะครับ เราค่าคิวเยอะอยู่นะ อุ้ยบวก38ครับทุกคนครับถือว่าบวกเต็มครับสำหรับเกมนี้ครับทุกคนเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเยอะๆไปเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย